สวัสดีครับ อยู่กับบ่าวกุ๊กไก่ในช่องอีสานบ้านข่อย มื้อนี้บ่าวกุ๊กไก่สิพาพี่น้องมาเกี่ยวข้าวครับ มื้อแรกเปิดศักราชเลย ไปสิเป็นจั่งใดไปติดตามรับชมกันเลยครับ ไป มื้อนี้ก็ได้ลงมือเกี่ยวข้าวแล้วครับมื้อนี้เป็นมื้อแรก วัน วันเสาร์ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ อันนี้ก็เป็น นาของนาเอนะครับ ของพี่น้อง ของน้องแม่นะครับ ว่าเรา <coughs> ไปประกอบอาชีพ อัน เป็นข้าราชการเนาะครับเนาะเพิ่นก็บ่มีเวลาเฮ็ด เพิ่นก็เลย ให้เราช่วยเบิ่งให้ นะครับ ก็มีนี่แหละครับประมาณ สี่ไร่ ไร่นี้ไร่ที่หนึ่งที่สองสามสี่ไร่นี่ นะครับ ก็มีแค่สี่ไร่ตัวนี้ แต่ว่าข้าวก็สำบายครับปีนี้นอนท่า เรียบร้อยครับ อืม อันนี้เราเกี่ยวก็เกี่ยวนะครับเกี่ยวมือเอา เราก็เริ่มต้นเกี่ยว ตั้งแต่มันบ่บ่ว่าท่าให้มันแก่คักจั่งเกี่ยวเนาะครับเนาะมันก็สิบ่ทัน ก็ไหนสิต้องว่าสิไปเกี่ยวของนาเจ้าของอีกนะครับสิบ่ทันกัน อันนี้ของนายเอครับ อันนี้แปลงข้างๆครับ อันนี้แปลงข้าง ของน้าสอนครับ น้องแม่คือกันแต่ว่าของเพิ่นเนี่ยเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นอันนี้มีความสามารถเพิ่นขอเฮ็ดเองครับ เฮ็ดเองมา สิบปีแล้วครับ ก็เป็นมีแต่หญ้าแบบนี้แหละครับมันเฮ็ด ก็ สมัยเพิ่น เป็นบ่าวเนาะครับเนาะเพิ่นก็ไป ทำมาหากินอยู่กรุงเทพ เพิ่นก็สิว่ามันเฮ็ดนามันเฮ็ดง่ายล่ะติครับ <laughs> มาเฮ็ดบ่ได้เขาจักปีครับพี่น้องเฮ็ดเสียปีเสียเดือนไป ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ ให้เพิ่นเรียนรู้ไปนี่แหละครับอันนี้ อืม ไป เดี๋ยวบ่บ่เป็นการเสียเวลาบ่าวกุ๊กไก่ก็สิ ลงไปเกี่ยวข้าวก่อน เดี๋ยวพู้นล่ะครับมื้อแลง ก็จั่งสิให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด เราเกี่ยวข้าวมื้อนี้ได้หลายบ่ นะครับเนาะอันนี้ก็ สายแล้วครับพี่น้องเก้าโมงสี่สิบแล้ว อืมวันหยุดบางเที่ยก็อยากนอนตื่นสายแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะอยากพักผ่อน ไปไปเกี่ยวข้าวกันครับ อันนี้ก็เป็นช่วง แลงแล้วครับพี่น้องแลงแล้วสี่โมงครึ่งแล้วตอนนี้นะ แต่แดดก็ยังแห้งอยู่ สำหรับไร่นี่ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องอืม ตอนแรกก็คุยกันกับพ่ออยู่เด้ ว่าเฮาสิแล้วบ่ว่าซั่น ก็เลย เกี่ยวเอาให้มันแล้ว ในความโชคดีก็คือ ตอนบ่ายแม่น้องอลิศเฮ็ดเวียกเฮียนเวียกซานแล้วก็ออกมาซอยกันครับ ได้ได้แล้วพอดี <coughs> บัดที่นี่ก็ ไปลุยต่อในไฮ่ที่สองครับ ในไฮ่ที่สอง นี่ไฮ่นี่ ลุยได้ประมาณนึงแล้วก็เป็นต้นทุนเนาะครับเนาะ จริงๆเราก็ตั้งความคาดหวังว่า เสาร์อาทิตย์นี้ให้แล้วสองไฮ่ นะครับ ก็สิเป็นไปได้ตามเป้าอยู่อยู่ดอกตี้เนาะ อันแต่ว่าพ่อเนี่ยเพิ่นเก็บเพิ่นว่าเพิ่นเจ็บแอวครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยว่าคันซั้นเดี๋ยวพ่อสิขอตัวไป เสียยามันซะก่อน นะครับ เกี่ยวเขาลมก็อยากเก็บแอว <coughs> เดี๋ยวบ่าวกุ๊กไก่กับแม่น้องอลิศเนาะครับเนาะ ใส่กันเกี่ยวอยู่ให้นี่ ครับ ตอนนี้ก็ มีเป้าหมายอยู่สามธงเนาะครับเนาะ อืมสามธง มีธงของน้าเอตัวนี้ก็ประมาณสี่ไร่ ธงของเจ้าของก็ประมาณเจ็ดไร่แล้วก็ธงของอ่าวสมอีกนะครับ อันนี้ก็ประมาณ ห้าหกไร่คือกัน ก็มี นี่ครับมีเป้าหมายเกี่ยวข้าวอยู่สามธงนี่แหละ เฮ็ดของเจ้าของพร้อมแล้วก็ดูแลพี่น้องพร้อมนะครับเนาะ เพิ่นมีงานประจำเฮ็ดอยู่แต่เพิ่นมาเฮ็ดข้าวเพิ่นบ่ค่อยได้มาเลาะธงเลาะทาพี่น้อง เฮ็ดไปมันก็ บ่ได้ข้าวแหมแล้วก็ขาดทุนเพราะว่าต้องจ้างคนพุ่นสลังเฮ อืมอันนี้ก็เว้าสู่พี่น้องฟังครับ พี่น้องเป็นจั่งใดเนาะครับเริ่มลงมือเกี่ยวข้าวแล้วไปครับพี่น้อง ถ้าเริ่มก็จั่งใดก็มาเว้าสู่กันฟังแหน่ <coughs> นี่บรรยากาศ โอ้แต่ว่า คิดพ้อสมัยตั้งแต่เป็นเด็กน้อยไหมครับพี่น้อง เกี่ยวข้าวนี่ลมว้อยว้อย บ่ได้ว่าแดดคักปานนี้อันนี้แดดคักร้อนคัก โอ้สุดยอดครับ กะ สำหรับมื้อนี้สักพักก็สิพากันขึ้นจากงานแล้วครับพี่น้องเพราะว่าบ่าวกุ๊กไก่ต้องเข้าไปรดสวนในบ้านนำนะครับเนาะ ปลูกต้นไม้ไว้อยู่ในบ้านก็สิได้เข้าไปรดสวนดูแลคือกัน ก็ถือว่าสำเร็จตามเป้าหมายที่ได้วางไว้ของมื้อนี้เนาะครับเนาะ <laughs> ในไฮ่นี้ก็แล้วแล้ว ก็ต่ออีกไฮ่หนึ่งนะครับ เสาร์อาทิตย์นี้ให้มันได้มื้อละไฮ่ก็โอเค นะครับค่อยเฮ็ดไปเฮา อันเฮ็ดไปจนกว่าสิเฮ็ดบ่ไหวครับพี่น้องก็ถ้าเฮาเฮ็ดบ่ไหวจั่งใดเฮาก็จั่ง พิจารณาในการจ้างรถเกี่ยวมาให้เพิ่นมาซอยอีกเทื่อหนึ่ง นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวกุ๊กไก่ก็สิขอตัวลาพี่น้องไปก่อน ขอให้พี่น้องมีความสุขกับการใช้ชีวิตครับสวัสดีครับ